รีดีรีดีรีดีมันไม่มีกี่อี้ของแท้ว่ะพี่ขอไวรับลู้เลยแล้วนะเอ้กีตาจะเอ้ยจะไปไว้วัวแต่กระบะไอ้ตาประเพณีบ้องจังกรสลิงเลี้ยงตาประเพณีอ๋อ พี่นึเงแี่วเด้อรถข้ามย้ายข้าไม่ยายใขอหนงเพงนึงขอหนังทุอวันให้ฟังปิดเฉยระโน์เลี้ยงต้องสี่บาทไปวยกกดเอาเปิดหน่อยขอเพลงนึงของแท้ของแท้ขอหนขอหน